ห้า
แต่ละอัน
ห้า
ใช่
ห้องห้าอยู่ที่ไหน
รหัส
อ้าวเฟลก่อน
ห้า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 
อ่านผ่านไม่ทันเนี่ยห้าห้าห้ากี่ตัวเนี่ย
โอเค
อ๋อโอเค
เฮ้ยมาใช่ไหม
ชู
ตำแหน่งเปลี่ยน
วัน
โก
ตำแหน่ง
ชุด
ชูด
นั่นมันเบเบทุย
ตำแหน่ง ตำแหน่งมันเปลี่ยนแบบเละๆ
ไป
three two one go shoot
จัดไป
อืม
อ่า
โอ้เฮ้ยเดี๋ยว
ไงยังไงเออ
มา
มีส่ง
ผมมาแล้วทุกท่านจะได้เห็น
ชิปแล้วเราแตกไพ่ทำไมเนี่ย
ยังไงยังไง
มาท่าน
ยังไงยังไงเออ
ยังไงยังไงดีกดเธอลำบากจังเลยเออ
อืม
หมด ผมมืออัดมาก
เออ
หืม
อืม
อ่าแน่
แสดงว่าเกมบุรีมี
อืม <laughs> อะไรเนี่ย
อืม
<laughs> พวกนี้น่าสงสัยจริง
แง
ก็อาจจะกักอะไรกันไว้
คุณครูแม่งรับเลขเป็นไหมเนี่ย
นับไม่เป็นนับไม่เป็นผมฉลาดไงผมเลยนับเลข
อืม
ถูกไปก่อนเก้าเก้าหน้าอย่างเดียว
นะ
เก้าเก้า
เออ
ก้าวหน้า
ใช่ก็ผมลงเลขเก้าไงผมก็มีความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ย
ไอ้ยา
ก้าวถอยหลังวะ
เออ
โอ้โห ผมนี่ไปไม่เป็นเลย
แล้วเดี๋ยวคุณครูก็ลงเลขสูงๆมาอีกนั่นไง
แน่
ไม่เคยจะเรียงมาดี
เราสาลงต่ำๆคูณเอา
แหม
คือโซระต้องให้คุณครูไอ้นี่เว้ยเพราะตัวคุณครูมีแต่คู่ต่ำ
เฮ้
อ๋อ
ๆมันมีเลข
ก็ลงคู่
ย
เดี่ยวสูงๆทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ไหม
ๆแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
บอกว่าอืม
แย่แล้ว
บอกว่า ก็ยังไม่เชื่อ
จะรู้เรื่องไหม
อ่ะลงคู่หน่อย
เออในที่สุด เออ
ลงคู่ม้วนเดียวจบเลยสูง
มาคุณแบงค์
พอเถอะ ผมให้เบาๆมาผมใจดีอยู่แล้ว
อ๋อใจดี
อ๋อคุณแบงค์ใจดีแต่ผมเหลือแต่สูงสูงแล้วอ่ะ
นั่นไง
ก็ลาก่อย
ดูคนเราเขาทำกันดิ
<laughs>
โอ้โห มันถึงเวลาแล้วใช่ไหม โอเคเน่ต้องอย่างท่านกิฟนี่
เราจะปล่อยไปเพราะเราไม่เอาคิง
อืม เอาไม่เป็นไรโซล่าเดี๋ยวเราเป็นคิงให้
เยอะ
โอ้โห จัดไปเถอะ
กลัวไม่ กลัวเป็นคิงแล้วจะโดนล้มไง
ล้อล้อล้อเดี๋ยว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 ดูนะใครเป็นสลาไม่ต้องเอาไพ่อะไรมาให้เราไม่รู้เดี๋ยวดู
เออ
โอ้โห
เออ โซล่าแม่งโกงอ่ะไม่ยอมเป็นคิงอ่ะ
ไม่เอา
เอาไปเอาไปเลยให้แม็กเอาไปเลย
ไม่เอาจ
เอาโอเคท่าน
โอ้แม่งจบละ
ำครั้งสุดท้าย
เอ้ยครูขอไพ่ดีๆหน่อยครู
จำครั้งสุดท้ายที่เป็นได้
<laughs>
เฮ้ยคุณครูน่ารักมาก
โอ้โหได้สองไว้แน่นอนตอนจังหวะนี้
เดี๋ยวเอาลงคู่แล้ว
เอาเอาตั้งแต่แต่แรกเลยเหรอ
ไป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 
อืม
จบแล้ว
เพลินกันจริงจบแล
ทันนี้เนี่ย้
ว
ทันนี้เนี่ยไพ่เละมากเละตุ้ม
เละจริง
ไปเละกว่าอีก
เละเลย
เฮ้อ บวก จังหวะบวก
จังหวะบวกก็บวก
เฮ้ย
โอ้โหยอม
กูไม่แต่คู่คู่คู่ไหมเนี่ย
เชิญ เชิญ เชิญบวกกันสองคนเลย
เย้
บวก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 
มันกันไหมอย่างไรดี
อืม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหผ่านแล้ว
อ้าว
ไม่มีไงไหนไม่มา
เหลือแต่ตองเหลือแต่ตองโถ
แน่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 
อย่ามาทำเนียน
เยอะ
รู้หรอก
แฮ่แฮ่แฮ่
เออ
นี่ <laughs> นี่ก็นิ่งๆไว้ก็ได้นะ รู้อยู่ในใจ
อืม
นี่พูดในใจนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
อ่ะ
อย่า
นะ
คนอะไรทำกันขนาดนี้
เปิดเสื้อใน
จริงคนจริง
อืม
พยายามพยายามรักษาคิงไว้
อ่าไป
สวยงาม
ดีมาก
อืม อืม
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงต้องไม่ได้
อะไรบุรีต้องมีใช่ไหม มีก็ลงมา
แน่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 
จะกู้เหรออะไรเนี่ย
ทำอะไร
โอ้โห โอ้โห เอาไปเถอะ
ไม่กอด
มีหน้าถึงได้มั่นใจขนาดนั้น
ความมั่นใจลดหลามมาก
ไม่เอา
ความมั่นใจไม่เคยพอ
ความใจที่มาจากไหน
ของฉัน
เย้
ว้า
อืมไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่ใช่
ไม่
กำ
จะไม่ยอมเราจะไม่ยอมให้คุณครู
ไม่ใช่
เราจะไม่ยอมให้นายมีที่ยืนบนสังคมเพื่อน
คุณแบงค์ครับ
เรียบร้อยแล้วท่านครูชนะแล้ว
ไปแล้ว
<laughs>
แล้วคุณแบงก์ก็ส่งต่ำๆให้ครูมัน
ผมไม่มีทางเลือกไง
เออเนี่ยผมไม่มีทางเลือก
โอ้
เพราะผมมีใบสุดท้ายอันนี้
เออ นี่แหละนี่แหละโซ
<laughs> มันถึงได้ไม่มีทางเลือกไงเรา
ออก
เออ
ตังค์ไปซื้อของลูก
แม้ถ้านายเป็นคิงแต่แรกเว้ยนายก็ได้สองสองเมื่อกี้ไปแล้ว
บอก
ไม่ไงคือเมื่อกี้บอกว่าไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ลงไม่ใช่
มันไม่ได้อยู่แล้วมันมีแค่นั้น
โอ้ก็ผมก็บอกอยู่พี่แบงก์ก็บอกอยู่ผมจะเก็บตังค์ซื้อกรอบ
อืม
<laughs> มันต่ำเกิน
รูป
อุตส่าห์บอกว่าไม่
<laughs> เออ
รู้สึกจุ้ง
โอเคท่านห้องไหน
มา
มา
ได้ไหม
ห้องเดิมห้องห้าห้าห้าพาร์ทห้าห้าห้า
เย้
ห้าห้าห้า
ฮาร์ดน่ารักเลย
ห้า ห้าผิด
ห้าห้าสี่ตัว
ห้าห้าห้า โอเค
โซละโซละโซละมาเถอะมา
ยังไม่มา
มามาเป็นเป็นเกย์
ไปเป็นนะ
โซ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 ลาเก
คำนี้จะได้อะไรเนี่ย
ครูก่อเก โอ
ผมก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
้
อะไรเนี่ยการ์ดครั้งนี้
เพราะ การ
เออนับเลขผิด
ว่า
<laughs>
หนักเลย
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เอางั้น
เหี้ย
โอ้
อ่า
ยชีวิต
แค่เก็บขดขายไหมชีวิตแค่เก็บขดขาย
อนาคตแล้วว่าตายแกแก อะไรเนี่ย
ชีวิตแค่เก็บขวดขาย
ใจเย็น
แต่มันที่สุดมันก็ไม่โดนทำลา
ลงมา
ย
ดๆงั้นแหละค่ะ
แค่วันีนี้ผมเป็นสลาฟ
โอ้คุณเจ็บ
เอ้า
โอ้
ขอ
ลงสามด้วย
อ่านี่
หน่อยขอคู่หน่อย
ไม่ ไม่
ขอโทษนะเราไม่มีคู่เลยอ่ะ
ฟัง
มีคู่
โอ้ย
เลย
อ่าอ่า
ตายแล้ว
ไม่ไม่โอ้ย
เลยนะ ความโลความงำ
ทำไมวะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไม่ไม่ไม่
ตายต้องการปะทะปะ
ทำไมทำกับเรา
ตัวเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาบวกกันสองคนเพื่อน
ดูมีแต่คู่
โอ้ยอยากจะไม่มันอยากจะไม่
คู่
ไม่ ไม่
เฮ้ย
นี่พายกระซิบกระซิบไม่ได้นะเว้ย
ถ้าอย่างนี้แล้วก็กิปปุริต้องขอประกาศเลยนะคะว่ากิปปุริณจุดจุดนี้กิปปุริเป็นคิงแน่นอนนะคะ เพราะว่ากิปปุริมีสองสี่ใบค่ะ แล้วกิปปุริ
โอ้โห
ตกไปแล้วหนึ่งใบตอนนี้กิปปุริก็เลยเหลือสองสามใบนะคะ สามใบ
โอ้โห
ตามนี้นะคะ
ต้องยอมนะต้องยอมครับ
บอกแล้ว
ทำไมเราเขามีตองมาเขาชนะอยู่แล้วโอ้ยเด้เด้
บอกแล้ว ไม่ไม่
เด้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 พอพอพอ
ทำไมวะทำไม
อะไรเนี่ยแม่
อะไรครับ
โอเค
ว้าโอกาสในมาแล้วนะ
มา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 
ว่าจะ
โซละ
โอกาสของท่านมีไม่มากนักหรอกบอกให้
ดูปาก ไฟเคมเดอะชอม
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีสองสี่ใบคุณครูมีเอสี่
มีสี่ใบเออเอา
เอ
เป็นไงล่ะ
กระไซพอนะ
แบงค์กับตานี่คือแบบยาจกแล้วล่ะ
ปาก
มาท่านไหม
ชีวิต
เรามาดูกันหน่อย
ชีวิตที่แสนยาตก
ชีวิตแค่เก็บขวดขาย
เก็บขาย
<laughs>
โอ้พลาดอีกแล้ว
จริงๆเนี่ย
พลาดอะไรอย่างเงี้ยถูกแล้ว
เมื่อกี้พลาดแล้ว
ไม่ไม่พลาด
พลาด
โอ้ยเออ
พลาดแล้ว
อาจจะพลาดก็ได้มั้ง
นั่นดีครับผมว่านะผมน่าจะพลาดแล้วล่ะ
พลาดแล้ว
โอ้
ดูดันที่ท่านแบงค์ปล่อยให้ผมลงสองไง
เฮ้ย
ก็ถูกแล้ว
แหมเนี่ย
โอ้โหการ์ดนี่เละกว่าเดิม
ชีวิตนี้อยาก
เอาไปเลย
เฮ้ยโหมีการดดีกรรมเวร
เอาไปเลยเนี่ยเอาแล้วส่งอะไรมาให้เนี่ย
ชีวิตนี้
โอ้ยคุณครู
เออ
อะไร
เรียบร้อยเลย
โอ้โห
คุณครูเราสลับกันหรือวะ
ไม่รู้
รอบนี้มีสิทธิ์อยู่รอบนี้มีสิทธิ์อยู่
อืม
ชีวิตอยากจะเป็นสามัญชนธรรมดาเหรอ
เฮ้ย รอบนี้ผมว่าผมก็อาจจะแพ้ชัวร์ป้ารัสเซีย
ไม่แน่ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เมื่อมีปาปริก้า
ถ้ามีปาปริก้า
เออ
โอเค
แต่เดี๋ยวนี้ปาปริก้าเขาไม่มีพริกในซองแล้วนะ
ทุย
ก็
ไม่มีจริงอะไร
ก็ไม่มีจริงๆนะจะเพื่อ
โบนัส
ทำไมทุกคนต้องเพิ่มความดัน
อ่าได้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 ยกก่อนยกให้
อืม
ยกกอดด้วย
แตงคู่เหอะท่าน
เบาๆไม่ท่านแหมท่านต้องการผมจะไม่ให้
โอ้
โอ้ตบแย่งไปเลยตบแย่งไป
รู้ได้ไง
ฮะ
อ่ะ
รู้ได้ไงนี่คืออะไร
เออแต่
รู้ได้ไงว่าผมไม่มี
ไม่
เออ
ไม่ ไม่
อ่ะได้ได้ได้ยกให้คุณแบงค์ยกให้คุณแบงค์
โอเค เบาๆแหมผมสบายๆไม่เครียด
แหละ
<laughs> โหดูเสียง
ฟังฟังที่พายกระซิบนะคะมันไม่สบายหรอก
มันจะบีบบังคับคุณ
<laughs>
เออ
โอ้โห
บอกแล้วมันไม่
ได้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 
อังคูจะคู่เปล่า
สบายหรอก
เบาๆท่านครูแหมผมรู้ แต่ท่านครูเขาวอนคู่นี่หว่า
เบาๆเบาๆเบา
อ๋อไม่อะ
อะไรคุณบอก
อ้าวไหนบอก
ไหนบอกวอนคู่ <laughs> ไม่เข้าใจ แต่มีขำมีขำ
ขำ
ๆมันมี
ขำ
โอ้แย่งแล้วเหรอ
มันมีเลสไน
เอาไงโซล่าคู่เปล่า
ดู
ท่านสุราจะคู่มาแน่เลย
ขอบคุณมาก
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
โซล่าเราบอกเลยว่าเรารักนายมากขอบคุณนะ
อ๋อแต่ฉันเกลียดเธอ
พระกรุณา
หมดเลยไหมน่ะได้หมดเลยไหมเนี่ย
โอ้แต่ฉันเกลียดเธอ
คุณครูอ้าวไม่มีใครนี่เลยอะทำยังไงดีเราอยากจะตบซะหน่อยจะได้บวกตังค์
ไปดิไปดิ
อ่ะ
ลงคู่มา
เด้
เดี๋ยวบวกเลย
<laughs>
โย้ย
โบนัส
ดูคนเราเขาทำกัน
เนี่ยแหละทำไงได้
ท่านแบงค์ฟาดดิท่านแบงค์
สี่ใบ
จะเอาอะไรไปฟาดท่าน
อ๋อแล้วไปโผล่ตรงนู้นตบ
<laughs>
ป้า
โชคดีโทละ
โอ้โห
อันไงว่าแล้ว
ย
กูได้สองเอาไป
ตี ไปตีกันเอง
ที่
หนึ่งใบก็
ไป
ที่ผมไว้ผมขอคืนท่าน
พอท่าน เวรกรรมเอ้ย
ไปตีกันเองนะ
ลาก่อย
เอ้ย โซล่าน้องสาร
อือ
ไม่เป็นไร
หมด หมดกันกรอบรูปไม่ได้ซื้อละ
<laughs> โอ้ย
โอเอโอเอ
ตกต่ำลงตกต่ำลง
หายไปตั้งห้าพันโอ้โหชีวิต
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องหนู
และ
อีกสิบห้านาที
อย่าร้องไอ้หนูหูดับไป
ห้องเดิม
อย่าร้องเลยไม่สวยเลยนะอาปี
อาปี อะไรวะเนี่ย
<laughs> เพลงอะไรไม่รู้
ปีนะ
<laughs> ห้องไหนได้ห้องไหน
ร่างกายต้องการบาปะทะ
มามามา
แต่งนี้แล้วเหรอ
มา
โก ชูด
อุ้ยอุ้ย
เบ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 
ดวงหมดแล้วอ่ะอยากจะไปกดดวงเพิ่มที่ธนาคารอ่ะ
เย้
โอ้โห กดได้ก็ดีสิท่าน
ของแบบนั้นมันกดที่ธนาคารให้ด้วยเหรอ
อืม
ผมนี่จะเข้าทุกวันเลย
อืม
กูกูผู้โชคดีมาเป็นสินเป็นนี่เป็นสิน
รอบเมื่อกี้นะคือเราไม่มีตัวเลขเลยมีแต่ตัวหนังสือ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ตอนรอบนี้ไม่มีไม่ใช่ละ
ตอนหนังสือว่าชนะใช่ไหม
อันนี้ไม่มีตัวหนังสือ
ดวงไม่มานะตอนนี้ดวงไม่มา
ตัวหนังสือ
ดวงไม่มาแต่ใจอ่านมา
อุ้ย
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ท่านแบงค์ว่าไงท่าน
ไม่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 มันไม่ไหวแล้ว
โอ้เลขสวยมาก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาเลยค่ะคุณคุณแบงค์ค่ะ
เอาเลยเต็มที่เลยท่าน
เอาเลยครับเอาเลยครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมรู้ว่าทุกท่านอยาก
เอา
ไอ้วันนหมูผัดไข่
ทำไมท่านต้องลงสูงผมไม่เข้าใจ
<laughs> มา
ที่วัดมีเวท
เขานับเลขไม่เป็น
นะ
เอาเลขไม่เป็น
สมมติว่าท่านใจเย็นท่านเหลือแต่ท่านคนเดียวเนี่ย
เออ
อ่ะ
เย่ เราต้องช่วยกันท่าน เราต้องช่วยกัน
เอ้ยสูงไป
ไม่
สูงไป
ถูกแล้ว
ไม
มัน่ถูกแล้ว เชื่อ
เฮ้ยดูดันมากเออเออ
เชื่อในพลังสิเชื่อในพลังสิ
เออเออ เออเออ
เจ็บปวด
บอกแล้วเชื่อในพลังสิ
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวดูไพ่ไปสุดท้ายที่เขาปล่อยมา
<laughs>
แบงค์ปล่อยขี้ไว้อีกนะ
ว่ะ
วางบอมไว้ก่อนไป
โซ
ฝากรอยเท้าเอาไว้
ลา ฉันรักนาย
เดี๋ยวนี้แค่ตีนะ
ข้าเกลียดท่าน
โซล่าเรามีสี่นะแต่เราสี่สี่ดอกจิกอ่ะ
แต่ข้ารักท่าน ตีดอกจิกจัดมาท่าน
เจ้าข้าแมวข้า
อ่ะ
น่า
ข้ารักพวกท่านนะ
อ้าวแล้วโหเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไม่ใช่แล้วท่านครูไม่ใช่แล้ว
อะไร
แปลว่ากักโหดมากแน่นอน
แต่ว่า
มีที่ไหนล่ะเฮ้ย
แต่ว่าเราจะมาตายกันที่นี่ไม่ได้
ไม่มีท่าน
อันสุดท้ายละ
อ่ะเอาไปเลย
ท่านครูนี้ต้องต่อไม่ก็สี่เลย
เอ้ย
เฮ้ยท่านครู
ไม่ไหวแล้ว
หมดแล้วนะท่านครู
ขอได้เป็นควีนแล้วนะ
อืม
ท่านจะไม่ทำอะไรไหนเลย โอ้โห
เฮ้ย
ขอสติกเกอร์ให้ข้าหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยหาอย่างเดียว
เอาพอเก็บ
อ้าว
ท่านท่านครูเขามีอะไรเนี่ย
เลิกเลิกเลิก
คุณเหลืออะไรเนี่ย
ผมไม่เข้าใจ
คุณไล่สิคุณเหลืออะไรอ่ะ
เหลือคู่คู่มีแต่เลข
เลขอะไรบ้างอ่ะ
เก้าเก้า
อ้าว
โอ้
โอ้
อ่ะและไม่มีตั้งเจ็ดตัวไม่บอกเลขเดียวอ่ะ
แปดแปดอีกเออห้าห้าเงี้ย
เอางี้เดี๋ยวเราไปดูใน
อ๋อจะรอลงคู่อย่างเดียวแต่ไม่มีใครลงคู่ให้
ก็ฉีกมาก็ได้นี่ฉีกคู่มาลงไปก่อนอ่ะ
เอาเดี๋ยวเราค่อยไป
แม่งน้องเขาบอกว่าแบบว่าพี่ห้ามฉีกคู่ผมก็ไม่ฉีกเลยปล่อยแม่งนะ
ไม
ไม่เกี่ยวคุณมันเป็นแล้วแต่
่
ไม่ไม่ถูกแล้วไม่ถูกแล้วเอาไป
เทคนิค เรายังฉีกเลย
เนี่ยเอานี้ไปแล้วกัน
นี่ ว้า
ตัวผมก็ใส่ดำของตะลงของผมไปได้
งอ
งอผ่านเลย
งอ
อืม
ต้องฟังเสียงพายกระซิบด้วยนะคะ งอ
เฮ้
นี่ก็ดีจริงๆ เขาเหมือนกับหักหักหลัง
หลังหักไปหลายทีแล้วนะเอาห้าไป
เขาเลยเป็นตัว
งอ <laughs>
เฮ้ยโซลาสูงไปอ่ะ
อืม อ๋อโชะ
งอ
สูงไปแล้วล่ะท่านกิฟโหดเกิน่
มันมีตำๆนะแต่ว่าเราอยู่ข้างสองคนนี้เนี่ย
เนี่ย
งอ งอ
เอาโซล่าต่ำอะไรของโซล่าที่โซล่าลงมาเมื่อกี้มันเกือบสูงสุดของเราเลย
ฮะ
เดี๋ยวมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอผ่านเลยขอผ่านเลย
เออโอเคครับเอาไปผมให้
งอ
ตามดูนะโซล่าไม่เอาคู่ด้วย
อืม
เฮ้ย
เอ้า
โหคู่ต่ำๆเลยนะอ๋อ
งอ
มาแล้วไอ้คู่
ไป
เนี่ย นับเลขไม่เป็นเลยทีเดียว
ผมไม่มีไงผมมาเลยลงลงแบบนั้น
เออ
เอ้ย
บ้าพลังกันอีกแล
แบงค์เตรียมตั้วท่าน
ว มันไม่ได้หรอกนะท่าน
อย่า
จัดไงโอ้โห
แล้ว
อย่าท่านอย่าอย่ามันไม่ดีมันไม่งาม
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
จริงด้วยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เออชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
เอา เลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะท่าน
พัง
อุตส่าห์บอกเลิก
ผีกระเต่าน้องเนื้อมาไงวะเนี่ย
สามัคคีคือพลัง
เออ
ไอ้เกเกมเมอร์
ไป
อ่า
เอานะอย่างน้อยก็นะ
ไป
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอา
ไป
ไม่
ไม่กับผีเลย
เย่
จะลงก็ลง ทำเป็นยึกยัก
ยิงยา
แอ่ง
ไม่
กระตูไม่ต้องกูไม่อยากแตกต้องกูตายแล้ว
อ๋อ
เออเนี่ยจบแค่นี้
อุตส่าห์กักไว้อยู่นาน
อ่ะ
ไม่น่าเลย
โคตรกาก
เนี่ย
ใจร้าย
กำจริง ดิเจ
นี่เลยมีห้องนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้เลยห้องไหนเนี่ย
ห้องสี่
ห้องไหน
ห้องสี่สี่พาสี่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 
ตี
เดี๋ยว
โอ้โห
นี่
สี่สี่ตัว
นี่มัน คุณกิฟต์นี่กายให้ตายเลยใช่ไหมยิ่งเชื่อเรื่องคนญี่ปุ่นอยู่
หืมสี่สี่สี่
เลขสี่หมายถึงความตายในภาษาญี่ปุ่น
เออสี่ เลขสี่หมายถึงความตาย
แล้วก็จับแย่งกับ
ชิด
ที่มันลางลางชัดเลยคุณ
นี่
อันอันนี้เรื่องจริง
อืม
ตึกจะไม่มีชั้นสี่
อืมนางรู้ไหมเนี่ยฮะ
อ่า ไม่ไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่สนใจ
แน็ก
อืม
แต่ทุกตึกมีห้องน้ำนะ
เออบอกเพื่อ
<laughs>
เกี่ยวอะไรเนี่ย
<laughs> คือ
เกี่ยวอะไรกับชั้นสี่
นั่นดิ
เอาเผื่อชั้นสี่อะไม่จะมีห้องน้ำด้วยไง
มันเกี่ยวกับห้องน้ำเหรอ
ไม่มีห้องน้ำก็ขี้ระเบิดในห้องโรงพยาบาลมาดี
ปล่อยไปเถอะ
ไอจะรู้
อืม อ่า
ท่านแบ ง
เบาๆเบาๆท่านเบาๆแหม
ครับ
ดีมากครับท่านแบง
อืม ค่อยๆไปค่อยๆไปแหมแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ท่านโซล่าว่าไง
เย่
อืม
เดว
โอ้ย
พยายาม
แล้ว
เลือ ดื้อๆทีเดียว
ดูท่านมีตองแหมทำเป็นยื้อ
แต่เป็นยืนยิ้ม
ทำเป็นข่มขืนแล้วยืนยิ้มท่าน
โอ้โห
ยืนยิ้มด้วยนะ
ข่มขืนแล้วยิงยิ้ม
อ่า ใครขำใครขำใครขำเมื่อกี้ใครขำ
โอ้
ท่านแบงค์คนจริง
ถูกแล้ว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 
ใช่ท่านแบงค์ป่ะเนี่ย
เนี่ยมันถูกแล้ว
แย่แล้ว
มาถูกทางแล้วท่านแบงค์
ลาก่อยท่านที่โฮเย
โอ้
อืม
แล้วดูไพ่ใบสุดท้ายที่ส่งมา
อืม
อ่ะให้มันวนไปหาโซล่าก็ได้
แย่
อืม
มือ ยีตัดทิ้งเลย
เวรกรรม
อ้าวไม่ยอมหยุดเหรอเออ
หยุดทำไมหยุดเพื่ออะไร
หยุด
หยุดหยุด
หยุดหยุด
หยุดหยุดต้อง
หยุด
ตรงนี้
เอา
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มา เอา
ว้า ท่านกิฟ
เออ มา
มา
มาเอา
โอ้
สามใบนะ
เอาดิเอาดิ อุตส่าห์ดองอยู่นานมา
ท่านแบงค์ก็ปะทะกันเอง ร่างกายนั่นแหละ
โอ
โอ้้สุดยอด
อ๋อแล้วก็
เป็นไปตามแผน
สุดท้ายนะไม่รู้ว่าพวกคุณจะไหวหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นใบนี้ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมองไม่เห็น
ย
น่ารักมาก
โอ้ย
เฮ้ยครูไหววะ
อ้าวคุณตัวแพ้เฉยเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เลขที่สูงที่สุดของชั้นนี่มันคืออะไรเนี่ย
ฉันนี่ยิ่งแบบน่าสงสารอนาถใจ
จัดแอดแพลนจริง โอ้โห
เออ
สงสารแต่แม่ปลาบู
อาศัยอยู่ในฝั่งปลาดุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาหมู
เออปลาปลาดุก
ถึงจะเมปาปู
แต่
หมดกันแล้วอนาคตที่จะมีกรอบดี
ไอ ของคงคา
อย่าอย่าอย่า
ไม่
อย่า
<laughs>
เออ
แย่แล้วอ่ะ
แย่จริง
อย่า
แย่จริง
ๆแย่สด
ต่ำๆนะคุณครูค่ะ
ๆมอง
โอ้โห
ต่ำ
จัดไป
จัดไป
ต่ำจนสุดเลย
เออ
โอเค ผมต่ำให้ทุกคน
ได้ดีมาก
เออ
นั่นต่ำแล้วนะ
นี่
ต่ำเลย
ที่ต่ำแล้วใช่ไหมที่ต่ำแล้วใช่ไหม
ต่ำแล้วนะ
ต้องอย่างนี้คุณแบงค์
ก็แต่ละคน
เบาๆท่านเบา
เบาๆได้ได้ผมไม่มีปัญหา
ๆแหมนิ่งๆไว้แหมคนเรา
คนเราเสีย
โอ้โหโอเคท่าน
เสียขยับแล้ว
ไว้
โอเค
ต่ำๆอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ย่าอย่างเงี้ยสิถึงจะต่ำ
เออ
อย่างนี้สิถึงจะต่ำ
เอ้ยใครก็ได้ตีคุณแบงค์
<laughs> อะคืออะคืออะคือ
จะตีดีไหมจะตีดีไหมลองตี
เอาเลย
ใจเย็นท่านใจเย็นใจเย็นท่านกิ๊บโหคนเรา
ตี
โอเค
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้
เราจะไม่ปล่อยให้คนแบบนี้มีที่ยืน
อืม
เอิ่ม
เยอะ
อืมอ่าอ่า
โอ้โห
จะดอง
กักมากกักมาก
กำลัง คิดอยู่ว่าจะกำจัดไอ้นี่ออกไปยังไงดี
โอ้
อืม
คุณครูมีตองไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้
ฉีกออกมาก็ได้ฉีกออกมา
อ่าต้องมานะถ้ามีโอ
ได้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 
แม่ง้เลยเห็นไหม
จริงด้วย กักมาก
งอนละตาสุดท้ายแล้วนะเราไม่สร้างห้องให้ละงอนไม่จริงใจกับเรา
เงื้ อกำ
ใจอะไรวะก็บอกไม่รู้แค่นั้นเอง
เออ จริงใจไม่ยอมตอบคำถามอ่ะเออ
เออ
แย่
เกี่ยวอะไรวะ
แย่คุณครูแย่มาก
มีกัก
นี่เห็นไหมเรา
อะไรบ้าง
อุตส่าห์ฉีกตองเลยนะเว้ยเพื่อ
เออ
งอนไม่มีใครจริงใจด้วยเลย
ฉีกผมก็ ไม่ได้จำเป็นเลย
งอนและงอนและงอนและ
ใช้ไม่ได้นะคุณครูเนี่ย
เสียตังค์
โป่งละโป่ง
โป้งเลย
อุตส่าห์มีตองสองเลยนะเว้ย
เออ
โอ้แล้วทำไมตังค์มันเสียเยอะจ้ะ
ตอบ ไม่เป็นไรเนาะ